สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มีความชอบในเรื่องของสามก๊ก สามก๊กเนี่ยให้ข้อคิดแง่คิดของเราเนี่ยได้หลาย ๆ ครั้ง ผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องของเอียวซิ่วที่เป็นที่ปรึกษาของโจโฉที่เอียวซิ่วเนี่ยตายเพราะปาก ในยุคของสามก๊กเนี่ยมีหลาย ๆ เหล่าทัพเนี่ยที่เก่งมากนะครับ โดยเฉพาะโจโฉเป็นผู้ที่มีความปราดเปรียวเฉลียวฉลาด และมีลูกน้องที่มีความฉลาดในมือเยอะมากที่สุด ไม่แพ้กับก๊กของเล่าปี่ เราจะมาพูดถึงเอียวซิ่ว เอียวซิ่วเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของโจโฉที่มีความรู้ทันโจโฉทุกเรื่อง แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่โจโฉได้เดินไปที่ประตูใหม่ของพระราชวัง โจโฉเพียงแค่เขียนคำบางคำไว้ที่ประตูทำให้เจียวซิ่วเนี่ยรีบวิ่งแจ้นไปดู แล้วก็บอกว่าประตูเนี่ยมันใหญ่เกินไป ท่านโจโฉเลยถามว่า เฮ้ย ใครเป็นคนที่ทำให้ประตูมันเล็กลง ซึ่งเอียวซิ่วเนี่ยก็ได้ไปบอกนายของตัวเองก็คือโจสิดที่มีความเฉลียวฉลาด ก็คือลูกของโจโฉนั่นเอง โดยที่เอียวซิ่วเนี่ยไปบอกให้กับโจสิด โจสิดก็เลยไปสั่งให้ทำประตูให้เล็กลง ทีนี้เนี่ยเอียวสิดเนี่ยด้วยความที่อยากจะโชว์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเฉลียวฉลาด ก็เลยไล่ไปบอกคนนั้นคนนี้ว่าที่โจสิดเนี่ยเขาได้ทำประตูให้มันเล็กลง ด้วยความที่ตนเองเนี่ยได้บอกโจสิด พอโจสิดเนี่ยได้รับเรื่องนี้ก็ได้รับความดีความชอบไป แล้วเอียวซิ่วอยากจะให้เขารู้ว่าเป็นตัวของตัวเองนะครับที่มีความเฉลียวฉลาดได้แสดงความฉลาดออกไป หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเอียวซิ่วจะยกตัวอย่างเช่นเอียวซิ่วเนี่ยได้เห็นโจโฉได้รับของฝากมาจากท่านแม่ทัพคนอื่น โจโฉเนี่ยได้เขียนคำบางคำไว้ที่กล่องของตัวเอง แล้วก็เดินออกไป เอียวสิดก็วิ่งแจ้นไปดูเหมือนกัน ไปดูว่าโจโฉเขียนคำว่าอะไร แล้วก็บอกให้ทหารตัวเองเนี่ยไปแจกจ่ายของที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือขนม โจโฉมาเห็นปุ๊บ โจโฉก็ว่า เอ้ย กล่องขนมหายไปไหน เอียวซิ่วก็เลยบอกว่าท่านโจโฉ ท่านโจโฉอยากจะเอาขนมไปแจกจ่ายทหารใช่ไหม ข้าได้ทำไว้แล้ว โจโฉก็คิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย จะไปรู้ทันตัวเองทุกเรื่องได้อย่างไร เพราะว่าโจโฉเนี่ยอยากจะกินขนมนั้นอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเอาไปแจกจ่ายทหาร แต่เอียวสิดดันไปตัดสินใจแทนเจ้านาย